สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรานะคะในรายการ Admissions Gang เย
Admissions Gang เราจะมาอัปเด้ตข้อมูลนะครับ ข่าวสารข่าวรับตรง และก็แนะแนวการศึกษาด้วย
นอกจากนั้นนะคะ เรายังจะสนุกไปกับการ Admission แชร์เทคนิคดีๆจากชาวแก๊งค่ะ
รวมไปถึงยังมีกูรูผู้เชี่ยวชาญนะครับผมที่เป็นติวเตอร์เนี่ยมาแนะแนวแล้วก็เพิ่มเติมเทคนิคดีๆให้กับเรา ในช่วงแรกกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับ อยู่กับผมวีระวิโรจน์ครับ
และนัตตี้ธัญนันท์ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยดีใจมากๆนะคะที่ได้กลับมาเจอเจอกับน้องแอดแก๊งห้าแปดทุกคน
อืม ถามน้องๆและถามพี่ด้วยดีใจไหม
ว่าเขาดีใจไหมเขาดีใจค่ะพี่วีคะไม่งั้นเขาจะดูรายการเราเพื่ออ่ะ
ดีใจก็ได้
โอเคโอ้ยสาระคือสาระคืออะไร
<laughs> ครับผม อ่าอ่าอ่าสาระสาระ
โอเคค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เราก็มาแน่นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่านัตตี้ก็ยังมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ
อืม
เกี่ยวกับการรับตรงแล้วก็ตารางของการสอบเจ็ดวิชาสามัญอีกด้วย
อืม และนอกจากนั้นครับ น้องนัตตี้วันนี้เนี่ยรายการ
ค่ะ
Admissions Gang ของเรานะฮะยังได้รับเกียรติจากพี่ๆติวเตอร์จากเอ็ม
อ๋อ
ยู Tutor หรือว่ามหิดลติวเตอร์นั่นเอง
ค่ะ
เขาจะมาบอกเราครับถึงความแตกต่างระหว่างการสอบ แกด แพท และก็เจ็ดวิชาสามัญรวมถึง trick ในการทำโจทย์แต่ละวิชามาฝากชาวแอดแก๊งห้าแปดด้วยครับ
โหยคือต้องบอกว่ารายการเราวันนี้นะคะ สาระมาเพียบจริงค่ะ ดังนั้น
อืม
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แต่ว่า
ใช่ครับ
อย่าพึ่งค่ะพี่วีคะ เราจะลืมการตอบคำถามไม่ได้เด็ดขาดคือ
อ่าในช่วงสุดท้าย
ใช่มีน้องๆนะคะ
อืม
ส่งคำถามมาว่า
ครับ
หนูอยากจะเช็คคะแนนต่ำสุด คะแนนสูงสุดของแต่ละคณะในมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งต้องบอกวันนี้นะคะเราก็มีคำตอบมาให้แน่นอนค่ะ
โอ้ ครับ อืมเกริ่นนิดนึงแต่ก่อนเนี่ยเวลาจะดูเทียบคะแนนเนี่ยนะ
ค่ะ
ยากมากๆนะฮะ มีแผนที่ใหญ่อย่างแผนที่โลกนะฮะ
ใช่
แล้วต้องมานั่งไล่มีเอ่อไม้บรรทัดอันหนึ่ง
ถูกต้อง อืม
นั่งไล่เลยนะว่าคะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายกว่านั้นครับ จะง่ายขนาดไหนต้องติดตามในรายการนะ
ใช่ค่ะเพราะอย่างที่พี่วีบอกนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือ
ครับผม
โอ๊ยคือถ้ามานั่งดูอย่างเงี้ยมึนอะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคือโลกเนี่ยได้เปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ใช่ ครับ
มีการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะทำให้เราเนี่ย่
ครับผม ใช
ดูได้ง่ายขึ้น
ครับ
และอย่าลืมค่ะพี่วีคะในช่วงสุดท้ายในวันนี้นะคะนั่นก็คือช่วงตอบคำถามนั่นเอง
ครับผม อ่าฮะ
คือมีน้องๆเนี่ยเขาส่งคำถามเข้ามาว่าพี่วีพี่นัตตี้คะหนูอยากจะเช็คค่ะ
ครับผม ว่า
คะแนนต่ำสุด คะแนนสูงสุดของแต่ละคณะในมหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะ
ครับ
เรามีคำตอบมาให้น้องๆทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ในช่วงแรกของวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการสอบเจ็ดวิชาสามัญ
ค่ะ
นะต้องมาอัปเดตเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปิดรับสมัครสอบแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งเปิดรับสมัครนะคะ วันที่ สามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ห้าเจ็ดค่ะแล้ววันสอบก็คือวันที่
ครับ
สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม ห้าแปด นั่นเอง
ครับผม
ต้องบอกว่าน้องๆนะคะ
อืม
ที่จะใช้ยื่นวิชาในแต่ละคณะเนี่ยต้องดูให้ดีค่ะว่าเราจะสอบอะไรบ้าง
ครับ อืม
จะได้มีเวลาเตรียมตัวนะคะสำหรับการสอบเจ็ดวิชาสามัญค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่าว่าเจ็ดวิชาสามัญที่จะสอบเนี่ย จะสอบวันไหนและสอบอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันที่วันแรกเลยนะคะ ในวันเสาร์ที่
ครับผม
สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ครับ
มีสอบวิชาชีววิทยาสอบเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกา วิชาฟิสิกส์สอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วิชาภาษาไทยสอบเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา วิชาสังคมศึกษาสอบเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
โอ้โหนัตตี้วันแรกก็เข้มข้นเหมือนกันเนี่ย
อ่ะ ต้องบอกว่าเข้มข้นมากจริง
สอบไปทั้งสี่วิชา
yeah
ทีนี้ฮะเรามาดูกันวันที่สองกันบ้างดีกว่าว่าสอบอะไรบ้างวันอาทิตย์ที่สิบแปดมกราคมครับมีสอบวิชาคณิตศาสตร์สอบตอน แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงวิชาภาษาอังกฤษสอบตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่งและวิชาเคมีสอบตอนบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครับ
ใครมีสอบอะไรนะคะ ก็ดูตารางให้ดีๆด้วยค่ะ เราจะได้ไปเข้าสอบตรงเวลานั่นเอง
ใช่ครับและน้องๆนะครับยังสามารถไปศึกษาดูคณะที่ชอบได้สองช่องทางด้วยกันเลยครับ
ค่ะ
หนึ่งเลยคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม และในแฟนเพจ Facebook Admissions by True ปลูกปัญญาครับ
มาต่อค่ะกับการอัปเดตการรับตรงนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีที่ไหนที่จะเปิดรับเข้าศึกษาต่อบ้าง
ครับ
ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ มหาวิทยาลัยที่หนึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสาขาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์รับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับตรงโดยคณะรับสมัครทั้งหมด สิบ คนครับเปิดรับสมัคร สาม พฤศจิกายนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนคุณสมบัติผู้สมัครจะต้องศึกษาต่ออยู่ระดับชั้นม หก หรือเทียบเท่าสำเร็จการศึกษาจากระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายคะแนน จี แพค ห้าภาคการศึกษาไม่ต่ำกว่า สองจุดห้าศูนย์ ครับ
มาต่อกันที่ที่สองนะคะ กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี รับบุคคลเข้าศึกษาต่อประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการคัดเลือกจากคะแนนแกดแพดค่ะ โดยจำนวนรับทั้งหมดนะคะ หกร้อยเก้าสิบห้า คน เปิดรับสมัครวันที่ สาม พฤศจิกายน ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคุณสมบัตินะคะ จะต้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นม หก หรือเทียบเท่าสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เด็กซิ่วปวชนะคะ ก็สามารถสมัครได้ค่ะ โดยใช้ จี แพค ห้า ภาคการศึกษาเท่านั้นค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้เปิดรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในระบบรับตรงหลักสูตร สี่ ปีและ ห้า ปีจำนวนรับสมัครทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม คนเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ถึง ยี่สิบ ธันวาคมครับคุณสมบัติผู้สมัครกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นม หก หรือเทียบเท่า ปวช สามารถสมัครได้ จี แพค ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดบางคณะใช้คะแนนสอบแกดแพดและ เจ็ด วิชาสามัญด้วยครับ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับคลิกเข้าไปเลยใน ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอมนะครับเพื่อติดตามข่าวสารกำหนดการคุณสมบัติในสาขาที่เปิดรับได้นะครับผมคลิกเข้าไปในเมนูนอกห้องเรียนและคลิกไปที่แนะแนวครับ
อืม และต้องบอกนะคะว่าหมดเวลาสำหรับช่วงแรกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยเขาจะมีติวเตอร์มาแบบจัดเต็มค่ะ
อืม ใช่แล้ว
มาแนะนำถึงวิธีการทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีที่สุดนั่นเองค่ะแต่ว่าจะเป็นใครนั้นเรายังไม่บอกค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
สักครู่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆต้องบอกว่าพี่ๆจากมหิดลติวเตอร์เนี่ยน่ารักทุกคนเลยนะคะ
ครับ อืม ใช่แล้วนะครับ อย่าลืมนำไปปรับใช้ด้วยนะฮะใจเย็นๆทำใจให้สบายได้ข้อสอบมาปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งทำที่สำคัญเนี่ยต้องเขียนชื่อให้เรียบร้อยก่อนเลย
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็กรอกเลขประจำตัวของตัวเอง
ถูกต้อง
บางคนเนี่ยพลาดนะครับเจอข้อสอบมาปุ๊บตื่นเต้นไงทำก่อนกลัวไม่ทันสุดท้าย
ค่ะ อ๋อ
ลืมเขียนชื่อทำได้เยอะมากแค่ไหน ไม่ได้คะแนนก็เปล่าประโยชน์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เรานะคะจะทำข้อสอบเนี่ยก็ตรวจเช็คให้ดีๆค่ะ
ครับ
และสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เราจะมาอยู่ในช่วงของการตอบคำถามกันค่ะ
ครับผมมีน้องๆถามมา
อืม
เยอะมากเลยทีเดียว อยากรู้อยากทราบการเช็คคะแนนนะฮะในการสอบ
ค่ะ
Admission เมื่อปีที่แล้ว
อืม
ว่าสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ในแต่ละคณะนะฮะวันนี้เรามีวิธีการตรวจสอบมาฝากกันครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่นัตตี้ก็จะมาบอกค่ะถึงวิธีการที่ง่ายๆมากๆ มีเพียงแค่
อืม
ห้า ขั้นตอนเท่านั้นเอง
ครับผม
อันดับแรกนะคะน้องๆต้องเข้าไปที่เว็บไซต์สมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีประกาศผล Admission ห้าสิบเจ็ด เอาไว้ ก็คลิกเข้าไปค่ะที่ admission dot cuas dot or dot th ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบที่ปรากฏในรูปเลย
หลังจากนั้นนะครับก็เลือกมหาวิทยาลัยที่น้องๆต้องการจะทราบคะแนน Admission ปี ห้าเจ็ด ครับ
หลังจากนั้นนะคะให้น้องๆเลือกสาขาคณะที่ต้องการรู้คะแนนของ Admission ห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เลือกข้อมูลในข้อที่สองและข้อที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องๆก็สังเกตนะครับสีดำนะฮะในจอสีดำข้างล่างเนี่ยต้องกรอกตัวอักษรหรือตัวเลขตามนั้นแล้วก็กดตกลงครับ
อืม หลังจากที่กดตกลงแล้วนะคะ คะแนนของ Admission ห้าสิบเจ็ด ก็จะขึ้นมาตามรูปนี้เลยค่ะ
นี่ง่ายดายมากๆน้องนัตตี้
มาก
เมื่อก่อนนี้นะครับพี่วีจำได้เลยพี่ต้องมีตารางแผ่นใหญ่ๆ
อ๋อ
กระดาษนี่คือหาซื้อที่ไหนไม่ได้ขนาดใหญ่มากแล้วก็มีช่องตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
น้องนัตตี้มองอาจจะไม่เห็นต้องใส่แว่นสายตายาวเลยทีเดียวเพราะว่าตัวเล็กมาก
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มองยากมากๆเลยทีเดียวใช้คู่กันกับปากกา marker สีสดๆครับในการขีดเพื่อเช็คคะแนนต่ำสุดสูงสุด
ต้องบอกว่าการที่พี่วีพูดแบบนี้นะคะก็บ่งบอกได้ถึงอายุที่อยู่มานานแล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าตัวพี่นัตตี้เองเนี่ยก็
ครับ
อาจจะอยู่ในยุคที่ไฮเทคขึ้นมาแล้วค่ะก็สามารถ
อืมเป็นคอมพิวเตอร์แล้วงี้
ใช่ตรวจเช็คได้ในอินเทอร์เน็ตค่ะ
และสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วครับน้องนัตตี้สำหรับ Admissions Gang นะฮะยังไงเนี่ยก็หวังว่าน้องๆชาวแอดแก๊งห้าแปดเนี่ยจะได้อะไรจากรายการ Admissions Gang ไปไม่มากก็มากนะครับ
ไม่มากก็มาก
ยังไงก็ต้องมากอยู่ดีครับ
ค่ะ เพราะว่ามันมากจริงนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะและก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับช่องทางการติดตามนะคะ ที่น้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะดูเนื้อหาสำคัญของรายการย้อนหลังก็ง่ายๆค่ะ
ครับ
คลิกเข้าไปนะคะที่ facebook dot com slash admissions by True ปลูกปัญญาค่ะ
และอีกหนึ่งช่องทางใน ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปปัญญา ดอท คอม ครับ
แล้ววันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ